สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจียวยายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าค่ะเมื่อนี้ยายลินก็มานั่งเพแวอยู่ข้างสระน้ำพี่น้องจ๋าแดดดีดีอันที่จริงยายลินก็มาหาซื้อหวานซื้อยานั่นล่ะค่ะพอดีอ่าทางกลับบ้านต้องผ่านอ่าตรงจุดนี้เนาะค่ะเนาะผ่านสวนสาธารณะยายลินเห็นอากาศดีก็เลยเออแวะนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เว้าเรื่องดีๆให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องคะค่ะหลังจากที่เว้าคลิปออกไปหลายๆคลิปมีทั้งด้าน <laughs> ฝรั่งเฒ่าเนี่ยฝรั่งหนุ่มเนี่ยมีสารพัดเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายลินก็สิมาเว้าเรื่องอ่าแง่คิดมุมมองต่างๆเกี่ยวกับอ่าเป็นหยังอ่าผู้สาวเฮานี่บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยก็ดีสาวสูงวัยก็ดีถึงได้มองหาฝรั่งผู้สูงอายุอ่ามาแต่งงานด้วยหรือว่าใช้ชีวิตร่วมด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็สิมาฟังแง่คิดมุมมองอีกด้านหนึ่งของหลายๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะทริปนี้เฮาก็สิเอามาแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องฟังแล้วจบม่วนแล้วเป็นจั่งใดมีความรู้สึกแบบใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวยายลินอ่าย้ายพื้นที่ก่อนนะคะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นหยังเฮาจั่งค่อยมองหาคนสูงอายุกว่าเอ่อมาใช้ชีวิตอยู่นำหรือว่าอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยเนาะพี่น้องเนาะค่ะในมุมมองของของโตยายลินนะคะแต่ก่อนยายลินก็เคยคิดอยากได้แฟนผู้สูงอายุเพราะว่าหยังบ่ติคนที่มีอายุอ่าอ่าในวัยเกษียณแล้วเพิ่นมีวุฒิภาวะที่ดีกว่านะคะอ่าอันนี้ในมุมมองของยายลินก็คือเพิ่นมีวุฒิภาวะดีกว่าคนยังหนุ่มยังน้อยแต่ว่าก็บ่ได้เสมอไปเนาะค่ะเนาะก็ขึ้นอยู่กับคนอีกล่ะอ่าวุฒิภาวะทางด้านการตัดสินใจวุฒิภาวะทางด้านการใช้ชีวิตวุฒิภาวะทางด้านให้แง่คิดให้อ่าประคับประคองให้ชีวิตหรือว่าให้อ่าการ support ที่ดีเนาะค่ะเนาะซึ่งบุคคลที่อยู่ในวัยเกษียณงานแล้วนี่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นรากฐานหมดแล้วตั้งหลักตั้งฐานเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะอ่ามีรากฐานอันมั่นคงแล้วแล้วก็ข้อสำคัญก็คือคนสูงอายุเพิ่นบ่ค่อยเล่นเกมพี่น้อง เกมในที่นี้บ่แม่นเกมที่เราเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเด้พี่น้อง หมายถึงบ่มีเกมกลเกมของชีวิตแล้วว่าซั่นเถาะไป อ่า เพิ่นมักผู้ใดเพิ่นก็อยากได้เลยจั่งซี้น่ะน้อง เออ จั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องคะ โทษทียายรินก็เว้าผิดค่ะ แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบใส่กับคนอายุสี่ซาห้าสิบจั่งซี้ เพิ่นมีทางเลือกหลายพี่น้อง ผู้ชายที่อยู่ในช่วงจังหวะอายุสี่สิบไปถึงห้าสิบห้าเนี่ย เพิ่นยังมีกลเกมของชีวิตอยู่เดะพี่น้อง เพิ่นมี standard อันนั้นอันนี้หลายอย่าง เพิ่นมีข้อเลือกให้ชีวิตของเพิ่นหลายอย่าง ซึ่งเปรียบเทียบไปกับผู้สูงอายุผู้วัยเกษียณหกสิบหรือหกสิบขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ อ่า สิมีความมั่นคงทางด้าน อ่า อ่า ทรัพย์สินปัญญาจั่งซี้น่ะพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วสาวสาวเราถ้าสิเลือกผู้ใดสักคนหนึ่งมา มาใช้ชีวิตอยู่นำหรือว่า อ่า บ่รังเกียจว่าเพิ่นอายุหลายกว่าเรา อีกด้านหนึ่งก็คือความอบอุ่น ความไว้เนื้อเชื่อใจเนาะค่ะเนาะว่า อ่า ผู้สูงวัยขนาดนี้แล้วเพิ่นบ่มีเกมกลเกมของชีวิตแล้ว บ่ได้มีลับลมคมในแล้ว เหมาะที่เราสิเลือกมาเป็นคู่ชีวิตบ่ อ่า สำหรับมุมมองของยายรินเองก็คิดว่าเหมาะค่ะ ถ้าเราบ่รังเกียจ อ่า ช่องว่างระหว่างวัยนะคะ อันนี้คือในมุมมองที่ยายรินมองเห็นแล้วก็เคยคิดมาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุ ในวัยเกษียณแล้วนี้ ส่วนใหญ่แล้ว เพิ่นก็สิ สิ ค่อนข้างสิดีค่ะพี่น้องคะ ค่อนข้างสิดี หากผู้ใดได้ ได้ ได้แฟนในวัยนี้แล้ว แล้วเพิ่นก็อยู่ในฐาน support ที่ดี ก็ถือว่าโชคดีมากมากค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ได้หมายความว่าผู้สูงอายุหรือผู้เกษียณงานแล้วนี่ สิ สิดีเบิดซุคนเดะพี่น้องค่ะ ผู้จั่งหนึ่งเฒ่างี่เง่าก็มีพี่น้องค่ะ เฒ่างี่เง่าก็มี จ่มจิกหลิกจ่มจอกหลอกให้เอาอกเอาใจปานเด็กน้อย ก็คือว่าล่ะเนาะ เฒ่ามาแล้วก็สิเป็นนิสัยเด็กน้อย ตามโบราณเพิ่นว่า อันนี้ก็ ก็แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่า อ่า ฝรั่งเฒ่าสูงวัยบางคนนี่เรื่องมากอีหลีพี่น้องค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกับชายแก่คนหนึ่งเนี่ย ผู้สูงวัยคนหนึ่งเนี่ย อ่า เจ้าสิทนได้บ่ ทนความจู้จี้ขี้บ่น ทนความเรื่องมากของเพิ่นได้บ่ ซึ่งฝรั่งสูงวัยไม่ใช่จะอยู่ในเกณฑ์แรกที่ยายรินพูด เหมือนกันหมดทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ อ่า รากฐานทางการเงินมันก็ดีสำหรับตัวเพิ่น แต่ว่าถ้าได้เรามาแล้ว ถ้าสถานะทางด้านการเงินเพิ่นบ่สามารถอุ้มชูเราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องมาดิ้นรนเอาแม่นบ่คะ แต่ว่าอ่าสามีผู้สูงวัยบางคน ฝรั่งสูงวัยบางคนก็มีศักยภาพเพียงพอที่สิดูแลอ่าเราค่ะบ่อยากให้ลำบาก แต่ว่าด้วยเหตุผลหนึ่งที่สาวเอ๋ยต้องออกไปเฮ็ดงานก็หนึ่งอยู่บ้านหลายก็เบื่อพี่น้องคะซึ่งยายรินก็เคยเว้าในหลายๆคลิปเนาะค่ะเนาะว่าอยู่บ้านหลายก็เบื่อ แต่ว่าถ้าฝรั่งสูงวัยแต่งเรามาหรือเอาเรามาเป็นลูกเป็นเมียแล้วเอ่อส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่ได้อยากให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกค่ะพี่น้องคะสาเหตุหนึ่งก็คือในเมื่อได้เมียสาวแม่นบ่เพิ่นย้านความเปลี่ยนแปลงพี่น้อง เพิ่นย้านเราน่ะพ้อผู้ใหม่พ้อผู้ใหม่ที่หนุ่มกว่าที่ดีกว่าที่หล่อกว่าหรืออิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นย้านความเปลี่ยนแปลงหม้องนี้ที่สิเกิดขึ้น เพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้สาวเอ๋ยออกไปข้างนอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันอื่นพบปะผู้คนปานใดดอกค่ะ แต่ว่าฝรั่งสูงวัยส่วนใหญ่สินิยมอยู่กับบ้านกับช่องหลายกว่าเนาะค่ะเนาะสิใช้ชีวิตเงียบเงียบอยู่บ้าน ซึ่งลางเทื่อมันเป็นอิหยังที่ตรงข้ามกับชีวิตของของสาวของเรานี่ ผู้เรายังหนุ่มยังแน่นเรายังยังอยากออกไปพบเจอผู้คนยังอยากออกไปใช้ชีวิต ลั้นลาบ้าง บางครั้งบางคราวยังอยากอ่าพบพ้อพบปะสังสรรค์หมู่พวกตามตามวิสัยของอ่าคนเนาะค่ะเนาะซึ่งเรายังบ่ทันได้เฒ่าได้แก่พอที่สินั่งอยู่เรือนอยู่ซานอ่าตลอดเวลาว่าซั้นเถาะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงนี้ล่ะที่ที่สิเฮ็ดให้ให้ให้คนสองคนมีความอึดอัดลำบากใจ แต่ว่าผู้สูงวัยบางคนเพิ่นก็เข้าใจนะคะ เพิ่นเข้าใจสถานการณ์ของผู้ใช้ชีวิตอยู่นำผู้ใช้ชีวิตอยู่นำโอเค ที่รักไปม่วนไปมีเด้ออย่ากินหลายอย่าเมาหลายหรือเจ้าสิไปชอปปิงข้อยไปนำเจ้าบ่ไหวดอกเออข้อยสิท่าอยู่เรือนเด้อ บางคนเพิ่นก็ให้อิสระค่ะให้อิสระสาวเอ๋ยได้ออกไปพบปะสังสรรค์หมู่พวก แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตในขีดจำกัดคือเก่าค่ะพี่น้องอยู่ใน limit นั้นๆคือเก่า ถ้าเราสามารถยอมรับอ่าความเปลี่ยนแปลงความเอ่อตรงนี้ได้เราก็ใช้ชีวิตอยู่นำเพิ่นแบบบ่ได้มีอิหยังยุ่งยากค่ะพี่น้องคะค่ะแล้วบัดทีนี้เอ้าสำหรับคนที่อายุสี่สิบอัปไปฮอดห้าสิบห้านี่สิค่อนข้างเรื่องมากอีกเด้พี่น้องด้วยความที่ว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นยังบ่เฒ่าพอแล้วเพิ่นสามารถเลือกได้เพิ่นสิเลือกเพิ่นสิมี standard ของเพิ่นว่าผู้หญิงของเพิ่นจะต้องจั่งซั้นจะต้องเป็นจั่งซี้ถ้ามาอยู่นำฉันแล้วสิต้องอยู่ในระบบนี้ระบบนี้หลายคนเขาก็เป็นแบบนั้นอย่างเช่นฝรั่งบางส่วนบางคนนะคะ จะมีความเป็นตัวตนที่สูงมาก จะมีอีโก้ที่สูงอีหลี แล้วก็มีความระเบียบสูงค่ะพี่น้องคะระเบียบสูงในที่นี้ก็คือ บางคนนี่ถึงขั้น สิว่าเป็นโรคจิตก็บ่แม่น ในการ อ่า จัดบ้านพี่น้อง ของของเขาที่วางไว้ทุกอย่างจะต้องอยู่เหมือนเดิม สิเฮาสิเช็ดสิกวาดสิล้างของของสิ่งนั้นจะต้องวางในตำแหน่งเดิมพี่น้องคะ เจ้าสิย้ายมุมเจ้าสิย้ายหยังบ่ได้ค่ะ นี่คือจุดหนึ่งของของฝรั่งนะคะ ซึ่งคิดว่ามาดามหลายๆท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่สิสิรู้ดีตรงนี้นะคะ แต่สำหรับสาวไทยเฮาที่อยู่ฝั่งเมืองไทยบ่ทันได้มาใช้ชีวิตในฝั่งยุโรปจะบ่ค่อยค่อยได้รู้เรื่องราวตรงนี้ปานใดหรือว่าผู้ที่รู้แล้วก็ก็ก็ดีไปเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้บ่ทันได้รู้ก็ฟังไปนำกันค่ะ ถ้าถูกอ่าผู้ชายแบบนั้นก็สิอยู่ยากเด้พี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ว่าเฮาสิเอาผู้อายุปานกลางหรือว่า ผู้สูงวัยอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราว่าเราสิปรับเปลี่ยนให้เข้ากันได้มากน้อยแค่ใด คนสองคนที่สิอยู่นำกันไปได้ตลอดรอดฝั่งบ่ได้หมายความว่าเจ้าสิต้องอยู่กับผัวหนุ่มเมียสาวเสมอไปหรือว่าอ่าเมียสาวผัวเฒ่าเสมอไปขึ้นอยู่กับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอาถ้าเอาเรามาอยู่ต่างประเทศนำ เราก็ต้องการอิสระคือกัน คิดฮอดบ้านฮอดช่องคันบ่มีหมู่มีพวกเว้าเราสิเหงาสิเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าบ่ได้พบปะสังสรรค์ผู้ใดเลยจั่งซี้น่ะพี่น้องมันมันมีเหตุหลายอย่างอ่ากับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องก็เปรียบไปแล้วก็ถ้าฝรั่งไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยบ้านเรา เพิ่นก็บ่อยากอยู่แต่กับเราดอกพี่น้องเพิ่นก็อยากพ้อหมู่พวกที่เว้าภาษาเดียวกันแม่นบ่สังเกตเด้อพี่น้องว่าฝรั่งสูงวัยหลายๆคนที่ไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่อยู่เมืองไทยเรานี่เพิ่นสิมักซื้อบ้านหรือว่ามีพื้นที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นภาคใต้อย่างเช่นพัทยาและอย่างเช่น หัวหินจั่งซี้เพื่อที่จะได้พบปะสังสรรค์พูดคุยคนบ้านเดียวกันหรือภาษาเดียวกันบ้างมีโอกาสได้ไปนั่งผับนั่งบาร์ได้ไปกินอาหารฝรั่งอ่าตามเวลาที่เพิ่นอยากสิกินเนาะค่ะเนาะค่ะก็เปรียบไปแล้วสิคล้ายๆกันเพิ่นก็เหงาเราก็เหงาพี่น้องเรามาอยู่บ้านเพิ่นต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาเราก็อยากพ้อคนที่คุยภาษาเดียวกันหรือว่าอ่าพ้อหมู่ดีดีเราก็สิโชคดีเนาะค่ะเนาะยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหรือว่ามีปัญหาอันใดต่างๆพอได้ปรึกษาหารือหรือว่าแนะแนวทางการงานอิหยังกันได้ก็ดีพี่น้องคะ ค่ะนี่คือการการที่เป็นหยังเราเราอยากเลือกคนสูงวัยมาใช้ชีวิตอยู่นำข้อแรกก็คือวุฒิภาวะในด้านการตัดสินใจแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ความรู้สึกของเราคือความอบอุ่นแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจที่เราคิดว่าคนสูงวัยมีความปลอดภัยอ่าโอบอ้อม ตุ้มหุ้มเฮาหลายกว่าคนวัยเดียวกันกับเฮาหรือว่าฝรั่งวัยสี่สิบห้าสิบปีเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งที่ยายรินเอามาเว้าสู่ฟังแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับอยู่ <laughs> บุญไผบุญมันอีกล่ะพี่น้องค่ะคันบุญดีกรรมดีอ้าวอันได้วาสนาดีแล้วสิเอาคนหนุ่มก็ดีคือเก่าสิเอาคนวัยกลางคนก็ดีคือเก่าพี่น้องสิเอาผัวเฒ่าก็ดีคือเก่าดีเบิดถ้าวาสนาเฮาดีแล้วเนาะค่ะเนาะแต่คันดวงเฮาบ่ดี ได้ผู้จั่งใดบัดมันสิเป็นบ่ดีมันก็เป็นคือเก่าพี่น้องคะดังนั้นแล้วบ่ว่าสิเป็นสูงวัยหรือว่าวัยกลางคนก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดให้เฮาอ่ามองขาดถึงอนาคตที่เฮาสิได้รับจากเขาเหล่านี้ได้เนาะค่ะเนาะเว้นเสียแต่ว่าเฮาได้ใช้ชีวิตเฮาเลือกที่สิใช้ชีวิตกับเขาแล้วถ้าอยู่กันไปแล้วปรับเปลี่ยนเข้ากันแล้วเข้ากันได้แล้วอ่าเข้าใจซึ่งกันและกันในมุมมองทุกๆอย่างมันก็เป็นการดีก็สิได้ประคองชีวิตสู้ไปนำกันดูแลกันไปจนเฒ่าจนแก่จนล้มหายตายจากกันไปเนาะค่ะเนาะเป็นคู่ผัวตัวเมียที่ที่อ่าเบิ่งแยงกันไปแต่ว่าหลายๆคู่พอมาใช้ชีวิตอยู่นำกันแล้วจูนกันบ่ได้ปรับเปลี่ยนเข้ากันบ่ได้ก็ต้องเลือกทางใหม่ให้เจ้าของค่ะพี่น้องคะดังนั้นแล้วการที่เราจะเลือกคนหนุ่มก็ดีคนกลางคนก็ดีสูงวัยก็ดีค่ะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเฮาเนาะค่ะเนาะขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิทำใจยอมรับได้มากน้อยแค่ใดกับความเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเจ้าคิดที่สิเดินทางสายฝอแล้ว <laughs> เจ้าบ่ต้องย้านอิหยังดอกค่ะพี่น้องคนเฮาเรียนผิดเรียนถูกลองผิดลองถูกได้เนาะค่ะเนาะอยู่กันบ่ได้ก็ต้องเลิกลากันไปเพื่อเดินตามเส้นทางที่เฮาอยากสิได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตของเฮาบ่ว่าเจ้าสิเป็นท่านหญิงท่านชายทุกคนก็อยากมีสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อนเนาะค่ะเนาะค่ะก็หวังว่าอ้ายน้องสิ enjoy รับฟังเรื่องราวต่างๆอ่าในช่องน้อยๆของยายรินแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้อนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนจั่งใดก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย